Hongdae Shopping Street ย่านนี้แค่พูดชื่อขึ้นมาหลายคนก็ต้องร้องอ๋อกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครไปเกาหลีบ่อยๆ รับรองว่าคุณต้องเคยไปที่นี่มาแน่นอน เพราะฮงแดไม่ใช่แค่แหล่งที่รวมแฟชั่นอย่างเดียว แต่ยังเป็นแหล่งวัฒนธรรมของวัยรุ่นเกาหลีด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆ ที่ขายอยู่ในบริเวณนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแนว street หรือถ้าคุณมองหาของแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครของ handmade มีชิ้นเดียวในโลก คุณก็สามารถมาหาที่นี่ได้เหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะพวกเครื่องประดับที่ทำมาเพื่อคุณสลักชื่อได้ customize ได้ สามารถมาช็อปได้ที่ฮงแดเลย จุดเด่นของฮงแดเนี่ยนอกจากเสื้อผ้าที่เป็นแนว street แล้วเขาก็ยังมีแบรนด์แฟชั่นที่เป็น local อีกหลาย ๆ แบรนด์ ไปจนถึงเสื้อผ้าทำมือหรือว่าเครื่องประดับที่มีชิ้นเดียวในโลกอย่างที่บอกไปในตอนแรก และที่นี่ก็ไม่ได้มีจุดเด่นแค่เรื่องแฟชั่น เพราะว่ายังมีวัฒนธรรมของนักศึกษามหาวิทยาลัยฮงอิกที่อยู่ใกล้ ๆ สถานที่แห่งนี้ คุณจะสามารถเดินไปแล้วก็ชมการแสดงดนตรีสดไป เพราะว่ามีคนมาเปิดหมวกอยู่ริมถนนมากมายเลย และนี่ก็คือสีสันที่ทำให้ฮงแดเนี่ยครึกครื้นอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน หากคุณอยากเดินทางมาฮงแดสะดวกสบายมากๆค่ะ เพียงแค่ลงสถานีฮงอิกสาย 2 สายสีเขียว หรือเดินทางมาจาก AREX จากสนามบินก็สามารถมาลงที่นี่ได้ มองหาทางออก 9 เดินต่อไปอีกหน่อย นั่นคือจุดเริ่มต้นของ Hongdae Shopping Street ค่ะ